พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช 2540 พรบข้อมูลข่าวสาร คืออะไร ทำไมเราถึงต้องรู้ มีหลักการของพรบอย่างไร พรบข้อมูลข่าวสาร คือกฎหมายที่รองรับสิทธิ์ที่จะได้รู้ของประชาชน และกำหนดหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ ทำไมเราถึงต้องรู้ 1. เพื่อให้ประชาชนมีโอกาสรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานต่างๆของรัฐ 2. เพื่อกำหนดข้อยกเว้นให้ชัดเจน และ 3. เพื่อคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล พรบข้อมูลข่าวสารมีหลักการดังนี้ 1. เปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้น คือเปิดเผยข้อมูลที่สมควรและปกปิดข้อมูลที่ไม่สมควรเปิดเผย 2. ให้ความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล 3. สิทธิรับรู้ไม่ต้องมีส่วนได้ส่วนเสีย คือประชาชนสามารถรับรู้ข้อมูลของราชการได้ แม้ไม่ใช่ข้อมูลที่ตนมีส่วนเกี่ยวข้อง ข้อมูลข่าวสารของราชการ คือ ข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินงานของรัฐหรือเอกชน พรบข้อมูลข่าวสารสามารถแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้ดังนี้ 1. การตรวจดูข้อมูล ได้แก่ มาตรา 7 หน่วยงานรัฐจะต้องส่งข้อมูลข่าวสารของราชการอย่างน้อยดังต่อไปนี้ ลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา ยกตัวอย่างเช่น โครงสร้างองค์กร สรุปอำนาจหน้าที่ ข้อบังคับ คำสั่ง มติคณะรัฐมนตรี กฎ และข้อมูลข่าวสารตามคณะกรรมการกำหนด มาตรา 9 ข้อมูลข่าวสารของราชการมีไว้ให้ประชาชนตรวจดูได้ มาตรา 11 บุคคลใดขอข้อมูลข่าวสารของราชการเกี่ยวกับหน่วยงานใด สามารถเข้าไปขอได้โดยตรงที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. การร้องเรียน เช่น กรณีที่ 1 มาตรา 13 ขอข้อมูลทั่วไปแต่ทางเจ้าหน้าที่เพิกเฉย กรณีที่ 2 มาตรา 33 หน่วยงานรัฐปฏิเสธว่าไม่มีข้อมูล และผู้ยื่นคำขอไม่เชื่อว่ารัฐไม่มีข้อมูล ระยะเวลาการดำเนินการเรื่องร้องเรียนคณะกรรมการจะดำเนินการภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่สขร.รับเรื่อง ถ้ามีเหตุในการพิจารณาไม่แล้วเสร็จ สามารถขอขยายระยะเวลาได้ไม่เกิน 60 วัน 3. การอุทธรณ์ เช่น กรณีที่ 1 มาตรา 18 ขอข้อมูลทั่วไปกับทางเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเจ้าหน้าที่มีคำสั่งไม่ให้เปิดเผยข้อมูล และถ้าหน่วยงานแจ้งสิทธิอุทธรณ์จะต้องอุทธรณ์ภายใน 15 วัน แต่ถ้าไม่แจ้งสิทธิ์หรือแจ้งไม่ครบถ้วน จะขยายระยะเวลาเป็น 1 ปี กรณีที่ 2 มาตรา 25 ขอข้อมูลส่วนบุคคลกับเจ้าหน้าที่รัฐ และข้อมูลที่ได้รับมีความผิดพลาดต้องการแก้ไข ระยะเวลาการดำเนินการเรื่องอุทธรณ์คณะกรรมการจะดำเนินการภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่สขร.รับเรื่อง ถ้ามีเหตุในการพิจารณาไม่แล้วเสร็จ สามารถขอขยายระยะเวลาได้ไม่เกิน 60 วัน ข้อมูลที่ไม่ต้องเปิดเผย เช่น กรณีที่ 1 มาตรา 14 ข้อมูลที่เมื่อเปิดเผยแล้วก่อให้เกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กรณีที่ 2 มาตรา 15 ข้อมูลที่เจ้าหน้าที่รัฐมีคำสั่งไม่ให้เปิดเผยข้อมูล 1. การเปิดเผยที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคง 2. การเปิดเผยที่จะทำให้กฎหมายเสื่อมประสิทธิภาพ 3. การเปิดเผยความเห็นหรือคำแนะนำภายในของรัฐในการดำเนินการเรื่องหนึ่งเรื่องใด 4. การเปิดเผยที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของบุคคล 5. การเปิดเผยรายงานการแพทย์หรือข้อมูลส่วนบุคคล 6. ข้อมูลข่าวสารของราชการที่มีกฎหมายคุ้มครองไม่ให้เปิดเผย สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือ www.onep.go.th/informationcenter.